แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเลย
ได้พี่
ใช่ไหมงั้นไม่ต้องไม่ต้องแค่ E พอไม่ต้อง เนี่ยไหมก็คือก็คือแตงแต่แดงแตงแต่แดงแต่แดงแต่แดงแต่ ว่าความ แต่ต้องรีบผ่านเราเราอะต้องรีบผ่านลงหน่อยนะ แล้วมันจะไม่ต้องไปต่อ บี เซเว่น
ซ้อมครับ กับลุงและป้าแห่งสครับ
เดี๋ยวลองอัดอีกรอบไหมแต่เอาเป็นสองแต่เมื่อกี้ก็ได้ไกด์คร่าวๆแล้วแต่แค่ยังไม่ต่อ เพราะนั้นในตรงตรงข้อต่ออ่ะหนึ่งเมื่อยงับสองเบสต้องไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่เปลี่ยนคอร์ดเนี่ยวะคืออย่ากระตุกตกใจก็คือแบบ
รอฟังนะ
มันก็ต้องเหมือนเหมือนเราไปปกติแค่เปลี่ยนเป็น A ไม่หรอวะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ แล้วก็ไอ้ตรงส่งเลยเหลือแค่ว่าตรงที่ความจริงจะเป็นเธอหมุนน่ะ ตรงนั้นน่าจะเอาไงกันแน่
ก่อนก่อนเปลี่ยนนั้นความจริงคืออีกรอบเดียวใช่ไหมรอบเดียวหรือสองรอบ
ต้องลงไงวะ อะไรวะ
หมายถึงว่าก่อนก่อนเปลี่ยน
พูดถึงอะไรอะไรเป็นอะไร
ก่อนก่อนความจริงเปลี่ยนเป็นเธอหมุนนะพี่
สองคอรัสดิจบคอรัสแล้วก็กลับมาลองเวอร์ใส่แล้วก็จบ
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้ตรงนั้นอะไม่ต้องย้ำไงก็
พี่ทอมทักทายหน่อย
ไม่ย้ำไม่ย้ำไม่ย้ำคอรัสแล้วจบเลย
คือทีเดียว
หัวหน้ามาอีก
หัวหน้าแบบว่า
ง่วงนอน ยังซ้อมไม่เสร็จเลยนี่คือเพิ่งเพลงแรก <laughs> ซ้อมแต่สามทุ่มเลย
ฟังทางนี้ได้ป่ะ
ยาวไป
แค่นี้นะไม่มีไม่มีอย่างอื่นเลย
ไปดู หน้าหน้าพี่พี่สครับ
แกงแกงแกง จำได้ไหมเขาอัดเฉพาะตรงนี้ได้ไหมบอกว่า
ได้ลูกพี่
ความจริงไปเธอหมุน
ครับ
เอาตรงเอฟ
สวัสดีทุกคน
อีสุดท้ายจะออกไหม อย่าลืมความ
รักที่เราใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน ว่าความจริงเป็นอย่างไร
ต้องหา
ได้ปะ
ได้ครับ
อ่ะขออีกทีต่อเลยนะ
มือสั่นมือสั่น
ความจริงอ่ะกดกันกดไหมกดไหมกดกดพี่จะพูด
มือไม่นิ่ง มือไม่นิ่ง
ไม่ไม่กดพี่จะพูดไม่ต้อง อันนั้นไม่ต้องก็ได้หมายถึงว่ากดได้เลยเดี๋ยวพี่จะพูดหัวก่อน
คือวันนี้ทุกคนจะงงไงวันนี้เราแบบ
ไม่ต้องกดตอนจะเล่นพี่จะใส่หัวให้
มีซ้อมกับพี่พี่สครับเพราะว่าเราจะมีเล่นด้วยกันนะครับ
กดอัด ความจริงไปเธอหมุนสอง
เป็นการแจมแบบ
อย่าลืมความ
พิเศษ ถ้าใครอยากมาดูก็ต้อง ไม่ได้วันไหน วันไหนนะ
ไม่ไม่รู้ติดตาม
ดูในเพจละกัน ดูในเพจว่าเราจะแจมกันวันไหน ไหวเปล่าเฮ้ย
อันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปฟังข้อนี้ไว้แต่ตอนแรกมันจะไม่มันจะไม่เหมือนกันถูกป่ะแค่ว่าเราต้องจำแต่ว่าคอรัสแรกมันยังไม่นั่นเพราะว่าเราจะต้องไปกับแบบเดิมก่อนความจริงเป็นอย่างไร
Yes.
กี่วิวละ พันแปด
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงปกติอะคอรัสหนึ่งมันจบไงวะ อ๋อ F เลย อ๋อโอเคงั้นจริงก็คือจบคอรัสแรกมัน F เลย ใช่ป่ะ
ไม่มีส่วน
เพราะไม่มี ยกไม่ใช่เหรอ
จบจบจบคอรัสแรกจะมีส่วนตรงนี้ไงพี่
มีครับ
ครั้งแรกมีไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
คนเยอะมาก
G แล้วไม่ได้ลง C ถูกป่ะ G แล้ว F เลย
เรายังคงซ้อม
อ๋อ
หรือว่าลง
กันต่อ
ใช่ใช่
C ก่อนใช่
ไป
ไม่ไม่มาซี
งงไหมเมื่อกี้เมื่อกี้คือตอนถ้าจะไปเธอหมุนน่ะว่าความจริงเป็นอย่าง C แต่ถ้าเกิดคอร์แรกปกติว่าความจริงเป็นอย่าง A ยกใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะงั้นเราต้องจะ โอเคงั้นเนี้ยเราเองนะงั้นรอบแรกก็คือว่า G แล้วเป็น F แต่ว่ารอบแรกที่เราก็คือรอบที่จะเปลี่ยนเป็นเธอหมุนเราลง C อ่าได้ไหมตอนแรกกลับไปตรงที่สวน
ซ้อมอยู่
อยู่เลยไหม
ซ้อมอยู่ ก็ต้องไปทำคลิป
ขออีกทีนะ
ได้ครับพี่
กันเดี๋ยว
ฮัลโหลทุก
ฮะจริง
ใช้แรมแบบ
ๆก็ซ้อมให้มันน่วมๆก็ได้นะ
คน เดี๋ยวเราจะเอ่อเขาเรียกว่า
ใช่ป่ะมันก็ได้มีแบบความทรงจำอะไรบางอย่าง
เขาเรียกอะไร smash เหรอ
ใช้แรมใช้แรมจะหมดแล้วเนี่ย
battle เออ mash up เพลงบอกว่า
อ่ะลองดู
มีกี่เพลงเลย
ความจริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลอง
กับเพลงเอ่อเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอนะคะ
สามสองหนึ่ง
นัตตี้บอกเมียรออยู่ ฮะ เมียรออยู่
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่มีมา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 ตั้งสติใหม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่เป็นเธอหมุน ว่าความจริงเป็นอย่างไรแล้วทิ้งยาวเลย
เข้าเวอร์สต้นแรมแรมหมดแล้วของจริงเลย
แล้วไป A minor เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็คือว่าความจริงเป็นอย่างไรทิ้งยาวเพื่อให้โอร้องไง
นึกว่าจะได้ไปต่อแล้วยังยัง
เมื่อกี้คือจะเป็นเธอหมุนแล้วไม่มี
เดี๋ยวจะมี
แม่ง
เดี๋ยวจะมีอ่า
ทุ่มเทเต็มที่
mash up นะฮะ ความจริงกับเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอกับพี่พี่
เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก้มหัวก่อน ไม่เป็นไรไม่กดไปละ
scrub เอาใหม่เอาใหม่
take อะไรวะ take สาม
เอาใหม่นะห้าสี่สามสอง
take สาม
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
สวยงามและสดใส แล้วนานมาจากกันไปด้วยน้ำตา จดจำสายตา เสียงเธอที่อ่อนล้า ย้อนความทรงจำนั้น ให้หวนมา
ความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร ไม่มองสายตา แต่รู้ฉันยังอ่อนไหว เรา
จะกลับไปเป็นเหมือนอย่างเก่า
แต่เธอคงไม่ตั้งใจให้เราได้สบตา แต่เธอยิ้มและทำหน้าที่อย่างที่เราคุ้นเคยฉันยังอยากมาบอกตัวเองไว้ ความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางความรักที่เราต้องเจ็บและเสียน้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันจะว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน อยู่อีกแสนนั้นไม่นับเลย ดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมและจากความหมุนของหัวใจใกล้กัน ดาวดาวหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ สองดาวก็ยังแสงให้งดงามให้แก่กัน นับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยจะดาวเคราะห์น้อยดาวเรืองลอยคล้องคว้า ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่าง ความหมุนของตัวเอง โคจรมาเจอกันฤดูก็เปลี่ยนผันการคนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมและจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กัน
เกิดอา
ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวไม่หมุนรอบเธอ ฉัน ฉันหมุนเธอ สองดาวไม่แสงในงดงาม ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวไม่แสง ฉันฉัน ฉันหมุนเธอ ความจริงที่เธอทิ้งเราไป ความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาทุกอย่างให้ลบเลือนกันว่าความจริงเป็นอย่างไร ที่เธอทิ้งเราไป ความจริง มันไม่มีทาง ที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาทุกอย่างให้ลบเลือนกันว่าความจริง
ลืมลืมลืม
พังคลืนเลย
ลืมลืมไปหน่อยโทษทีครับ
นะประมาณเมื่อกี้แต่ว่าจริงๆเราดึงช้าลงหน่อยก็ได้
พี่นำเลยฮะ
ดึงแค่ตรงเมื่อกี้แค่ว่าเราไม่ต้องไป
พี่โอพี่โอ
แล้วอ่ะ
นำเลยนำดูเลย
ได้อยู่แล้ว
นำเลยตาม
ไปยังไป
แล้ว
ว่าความ
เป็นอย่างไร
เดี๋ยวพี่จะดึงให้ละกันตอน
ได้ครับ
ครับผม
ยอมไปก่อน
บ๊ายบายครับไม่สบาย
เออจริงๆ หรือว่าจริง ๆ เราใช้เป็นแบบไม่ต้องมาเป็น full beat แล้วอ่ะใช้ half beat.